ช่วงมาดามตวง REFRESH สนับสนุนโดยไทยยูเนียนกรุ๊ป
สำหรับในช่วงมาดามตวง REFRESH ค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของกระเทียมกันดีกว่าค่ะ ทุกบ้านน่าจะต้องมีกระเทียมอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ และในกระเทียมนะคะ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในยาอายุวัฒนะค่ะ เพราะว่ากระเทียมสามารถมีฤทธิ์ต้านโรคมะเร็งค่ะ สามารถที่จะลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ลดความดันได้อีกค่ะ กระเทียมที่เราใช้กันอยู่ตามครัวเรือนที่ในเมืองไทยค่ะ จริงๆแล้วหลักๆมีอยู่ไม่กี่ประเภทนะคะ กระเทียมจีนแบบนี้ค่ะ หัวโตหน่อยนะคะ ก็จะมีเนื้อเยอะค่ะ แต่ความเผ็ดเนี่ยสู้กระเทียมไทยที่กลีบเล็กๆไม่ได้ค่ะ แล้วก็ยังมีกระเทียมโทนค่ะ กระเทียมโทนก็คือกระเทียมที่ออกมาหัวเดี่ยวๆใช่ไหมคะ คุณผู้ชมรู้จักดี กระเทียมโทนนั่นนะเผ็ดดีจังเลยค่ะ สามารถที่จะเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในกระเทียมประเภทต่างๆนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เหมาะสำหรับอาหารที่หลากหลายกันค่ะ สำหรับกระเทียมหัวใหญ่แบบนี้ค่ะ กระเทียมจีนค่ะ เนื้อเขาก็จะเยอะใช่ไหมคะ สามารถจะใช้ในอาหารที่เราไม่ต้องการกลิ่น หรือว่ารสของกระเทียมรุนแรงมากนะคะ สามารถที่จะไปผัดผักก็ดีค่ะ เพราะว่าแกะง่าย เปลือกก็หยิบออกง่าย ส่วนในกระเทียมไทยที่กลีบเล็กๆค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปตำน้ำพริกค่ะ จริงๆเขาบอกว่าถ้าน้ำพริกเนี่ยมีกระเทียมไทยเนี่ยก็อร่อยไปกว่าครึ่งนะคะ กระเทียมไทยเนี่ยค่ะ มาดามตวงชอบใช้ถ้าเวลาทำกระเทียมเจียวค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเอามาตำกลีบของกระเทียมเนี่ยค่ะ เขาจะเอาไปทอดใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีความกรอบค่ะ โรย บนก๋วยเตี๋ยวหรือว่าโรยอะไรที่เราชอบให้มีความกรอบอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยแหละค่ะ ต้องอาศัยกระเทียมไทยที่เปลือกบาง หรือว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวใส่กระเทียมเจียวก็อร่อยใช่ไหมคะ และคุณผู้ชมก็สามารถจะเลือกใช้ได้นะคะ ตามวัตถุประสงค์ตามเมนูที่ต้องการค่ะ และวันนี้นะคะ มาดามตวงก็จะนำกระเทียมนี่แหละค่ะ มาเป็นหนึ่งส่วนผสมของเมนูในวันนี้ค่ะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าในช่วงมาดามตวงควีซีนค่ะ สักครู่เดียวค่ะ